ทางเข้าทอสกาน่า
มันหลอกเกินใช่ไหม
ไม่ตกใจ
20เองเหรอ
โอ้
อะไร60 อุ้ยไม่บอกถ่ายรูปไม่ไหว
อันนี้ก็ ถ่ายบริเวณรอบๆนะครับ มุมกว้าง ส่วนมากผู้ที่มาพักนี่ก็ส่วนมากนะครับก็มา เล่นกอล์ฟกันนะครับเนี่ยรถกอล์ฟตอนนี้พักเที่ยงนะครับ พักเที่ยง มาทานข้าวกัน เราก็จะไปทานข้าวกันแล้วครับ โอเคครับเข้าไปทานข้าวกันครับ อันนี้ เป็นบริเวณห้องอาหารนะครับ ซึ่งมีอาหารหลายหลาก อาหารเด็ดๆของเขามีนะฮะ หลายเมนูเหมือนกันนะครับก็ อร่อยดีนะครับ นี่คือด้านหน้าของ ทอสกาน่าห้องอาหารนะครับ เช้าๆเนี่ยเราก็มาทานอาหารกันตรงที่นี่เป็นสองที่นะครับบุฟเฟ่เช้าก็อยู่ที่นั่งหน้าที่พัก ส่วน ถ้าเราจะมาทานอาหาร เป็นร้านอาหารนะครับก็ที่นี่ครับ นี่คือบริเวณ สนาม ของร้านอาหารนะครับ ก็ดูแล้วก็ สุขสบาย มีที่จอดรถ อันนั้นก็อันนี้ด้านหลังนะที่เป็นที่พักไอ้ที่นี่มีสองแบบนะครับก็มีทั้งเป็นโรงแรม แล้วก็เป็นรีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทก็อยู่ข้างในอีกเข้าไปข้างในนะครับที่เคยทำทริปไว้ให้แล้วนะฮะ อันนี้ก็บริเวณจอดรถ หน้า ร้านอาหารนะครับ ส่วนที่ท่าน มาทานอาหารเนี่ยเขาก็จะมีรถกอล์ฟนะฮะมาส่ง ทางบริการของโรงแรมเขาก็มีบริการให้ โอเคครับ สงบร่มเย็นดี นี่แหละครับ เรามาพักที่นี่ ครั้งนี้เรามาพักกัน น้องเขา จบ รับปริญญามาก็เลยมาถือโอกาสมาพักที่นี่2 คืนนะครับ แล้วเราก็มาถ่ายรูป ตอนแรกก็เราก็คิดว่า เอ๊ะเราจะไปถ่ายที่ไหนดีเนาะไปทางภาคเหนือดีหรือว่าจะไปทางหัวหินหรือว่านั่น ทางทะเลภูเก็ตอะไรพวกนี้ เราก็ดูแล้วก็ มาที่นี่ดีกว่าร่มเย็นดี เพราะว่าที่นี่สงบเงียบ แล้วก็สวยคลาสสิกแบบ เมืองนอกนะฮะ ใช้ได้เลยครับ โอเคนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ